จอแงแต่สีเมือง
สวัสดีครับ ผมออมนะครับ เราอยู่กันในรายการเที่ยวกันเปล่า กับผมครับออมนั่นแหละ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพาไปวัดพงษ์สุนันท์นะครับ วัดที่อยู่หน้าบ้าน ที่จังหวัดแพร่ของผมนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองเลย เดี๋ยวผมพาไปดูตามผมมาดีกว่า เนี่ยครับวัดพงเป็นวัดที่อยู่หน้าบ้านของผมเลยนะครับ เดี๋ยวประตูอยู่แค่นี้ เดี๋ยวพาไปนะ
ไปพอทำผานางคอย เจิญแวะ มาแพะเมืองผี วัดวามีพระบาทเลิศลอย ไม้สัก เขามีบ่น้อย กลางดงดอยน้ำตกเย็นใส
ปออัดก็มาทำหน้าที่แตนน้องออมนะครับ ซึ่งกำลังเล่นบาลานบิวอยู่ที่ในวัดพงษ์สุนันท์ตอนนี้เรามาถึงวัดพงษ์สุนันท์แล้วครับ ถึงบรรยากาศภายในวัดนะครับ เป็นวัดที่ ปออัดเคยมาวิ่งเล่นตั้งแต่สมัยเป็นละอ่อนพุ่นละเนาะภายในวัดก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็ได้พาน้องออม มาเล่นในวัดเหมือนเดิมนะครับ ย้อนรอยอดีตของปออัดด้วยนะครับ ภายในวัดมีสิ่งสวยๆงามๆเยอะแยะเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนเยอะมากเลย นี่นะครับ จากประตูทางเข้ามาก็จะเจอครูบาศรีวิชัยนะครับ แล้วก็จะเจอพระนอนองค์ใหญ่นอนบริเวณริมกำแพงด้านหน้าวัดนะครับ แล้วก็ไปถึงศาลาเนาะแล้วก็มา วิหารแก้วนะครับ108 ยอดเนาะ อันนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันเยอะแยะเลยนะครับ นี่แล้วก็น้องออมน้องออมจะป้าไปแอลพอที่ไหนแฮมพ่องนี่น้องออมกำลังเล่น
เจดีย์108 ยอดครับ
นี่อย่างแฮมพ่อง เจดีย์108 ยอด ด้านหลังของเจดีย์108 ยอดจะเป็นอย่างพญาเต่า เนาะ พญาเต่าเดี๋ยวไปดูกันชื่ออย่างจ้าพญาเต่านะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นโคมไฟที่ ท่านผู้มาท่องเที่ยวมาเขียนจื่อแขวนไว้นะครับ เพื่อสร้างบุญบารมี
สีตามวัน
ส่งเสริม ส่งเคราะห์ส่งน้ำนะครับ สีตามสดใส
สีตามวันเลยกันนะ
สีตามวันตัวกัน
มีสีส้มเกียร์นี่นะวันพฤหัส
<laughs> น้องปาไปดูหรือจื่อเป็นจื่อพญาเต่าอย่าง เปิ่นเพิ่งสร้างใหม่ได้บ่กี่ปีเนี่ยนะครับ ก็ยังบ่จำจื่อบ่ได้ เนี่ยนะครับ ตรงหน้าพระเต่าก็จะมีพระธาตุพงสุนันท์ด้วยนะครับ ที่ใจสำหรับพุทธศาสนิกชนมาเวียนเทียนในวันสำคัญต่างๆ แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของคนในชุมชนพงสุนันท์นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทางเข้าวิหารแก้ว108ยอดนะครับ เดี๋ยวเข้ามาฮอตทางไหนกันเนาะ เดี๋ยวจะไปตีระฆังตีแม่ของผมหรือย่าของน้องออม ซื้อถวายวัดนะ เอามาแล้ว
เออแป๊บนึงจอดก่อน
มาตีระฆังถวาย บอกจกบอกใจ เนาะครับเนาะ อันนี้ภายในวิหารแก้วครับ อาจจะมาช่วงค่ำไปสักหน่อย มืดไปสักหน่อย จะเกือบจะ6 โมงละ นะครับ ภายในวัดก็จะเป็นลักษณะนี้ ภายในวัดนะ ภายในนี่
เย็นน่ะ
ภายในวิหารก็จะเป็นเจ้านี่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะปามาช่วงกลางวันที่แสงสว่างมากกว่านี้จะได้เห็น
สว่าง
ความสวยงามนะครับ
อยู่
มันก็จะมืดไปเหียละตอนนี้ เราจะมาตีระฆัง ตีระฆังตียาซื้อถวายวัดแล้วอ้อมเอาแล้ว ตีคือยาได้เห็นเหียได้ครับพุ่งเหีย
อ๋อนี่ดีกว่า ตีได้ใช่ไหม
ได้ลูก
บอกว่าดีกว่า
ตีได้ตีเลย ตีเลย ตีให้ยาได้ครับผู้ ที่ยาเคยซื้อถวายวัด จะได้ชื่อเสียง ขจรกระจายไปไกลเหมือนเสียงกังวานของระฆัง <laughs> เดี๋ยวปอตีพอ งามกับวัด โอ้คนละด้านกัน มันมืดพออย่างบอกใครหัน
ใช่
นอกจากภายในมีระฆังมีพระ ประจำอยู่ในวิหารแห่งนี้ในโบสถ์แห่งนี้นะครับ ก็ยังมีระฆังเห็นมีระฆังใบน้อยๆอยู่บริเวณโดยรอบของ โบสถ์
ขนาดบ้านเขาจะถึงขั้น
ที่นี่ก็จะเป็นกุฏิเจ้าอาวาส
อยู่
บริเวณโดยรอบสวยงามเนาะ
สิ้นแลสีกา เจิญเต๊อะมาแอ่วมาแว่ คนเมืองแป้น่าจื้นต๋าบาน ขอหื้อท่านสุขสำราญ ปี้น้องวงศ์วานเจิญท่านมาแอ่ว จ้อแฮแป้ศรีเมือง รุ่งเรืองโกไสยนคร เวียงเก่าก่อนแสนอาวรณ์ใจ๋ ดินกี่เก่าเล่าต๋ำนาน สืบเจื้อวงศ์วานลูกหลานเวียงใจ๋ ไหว้สาพญาแสนชัย คนโกไสยน้ำใจ๋งดงาม แป้เอยเมืองสาว